สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรายงานข่าวนะครับว่าเบลเยียมสั่งเรียกคืนไอศกรีมฮาเกนดาสไอศกรีมยี่ห้อดังจากชั้นวางขายเพิ่มเติม เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคมหลังจากที่สหภาพยุโรปนั้นแจ้งเตือนว่าพบสารปนเปื้อนที่อาจก่อให้เกิดมะเร็ง ภายหลังจากที่ศูนย์เฝ้าระวังความปลอดภัยของสหภาพยุโรปได้ตรวจสอบหาสารปนเปื้อนในไอศกรีมยี่ห้อดังที่ผลิตโดยบริษัท General Mills ผู้ผลิตอาหารรายใหญ่จากสหรัฐอเมริกาตามคำขอของประเทศฝรั่งเศสก็ได้ออกมาประกาศเตือนในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าพบเจอสาร สอง คลอโรเอทานอลในผลิตภัณฑ์ดังกล่าวชนิดกระปุกใหญ่และถ้วยมินิล็อตหมดอายุเดือนมีนาคมถึงเมษายนปี สองพันยี่สิบสาม นะครับก็คือปีหน้าซึ่งสารนี้ส่งผลเสียต่อร่างกายมนุษย์และสามารถก่อโรคร้ายเช่นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองและมะเร็งเม็ดเลือดขาวได้นะครับ ด้วยเหตุนี้เบลเยียมรวมทั้งฝรั่งเศสและสเปนจึงได้ทำการสั่งระงับการวางขายไอศกรีมฮาเกนดาสล็อตดังกล่าวโดยสำนักงานด้านสุขภาพอนามัยแห่งชาติของเบลเยียมได้เรียกคืนไอศกรีมเพิ่มขึ้นอีกเจ็ดรายการเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากที่ได้เรียกคืนไอศกรีมฮาเกนดาสไปแล้วกว่า สิบ รายการซึ่งรวมถึงไอศกรีมรสวานิลารสช็อกโกแลตเบลเยียมรสถั่วแมคคาเดเมียบริเทนและรส praline and cream ในวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับนอกจากนี้ยังมีการสั่งห้ามไม่ให้ผู้บริโภคที่รับประทานไอศกรีมล็อตที่มีปัญหาจากสารปนเปื้อนหากซื้อมาแล้วให้นำเอาสินค้าไปทำลายทิ้งและรีบติดต่อทาง General Mills เพื่อเรียกร้องเงินคืน ด้านบริษัทผู้ผลิตอย่าง General Mills ได้ออกมาแถลงเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าสารปนเปื้อนซึ่งอาจก่อให้เกิดมะเร็งนี้น่าจะมีต้นตอมาจากสารสกัดจากวานิลาของซัพพลายเออร์เจ้าหนึ่งสอดคล้องกับรายงานของสำนักงานการตรวจสอบอาหารแห่งชาติบราซิลที่ระบุว่าพบสารปนเปื้อนในไอศกรีมวานิลาของฮาเกนดาสและได้ให้หลีกเลี่ยงสินค้าดังกล่าวในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับสำหรับ ไอศกรีม ฮาเกนดาสของสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งล็อตที่วางขายอยู่ในสหภาพยุโรปนั้นตอนนี้ต้องบอกว่ามีการปนเปื้อนนะครับแล้วก็อาจจะทำให้ผู้ที่รับประทานไปนั้น ก่อเรื่องของโรคมะเร็งได้เช่นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองแล้วก็มะเร็งเม็ดเลือดขาวนะครับสำหรับคนที่ซื้อไปแล้วก็ให้นำเอาไปทำลายนะครับแล้วก็ไปขอเงินคืนจากทางด้านบริษัท General Mills ผู้ผลิตอาหารรายใหญ่ของสหรัฐอเมริกานี่แหละครับ ส่วนในเบลเยียมในสเปนในฝรั่งเศสตอนนี้ก็มีการเรียกผลิตภัณฑ์เหล่านี้เนี่ยกลับคืนนะครับก็คือไม่ให้วางขายให้เอาออกจากชั้นวางขายทันทีนะครับเพราะเกรงว่าประชาชนนั้นจะได้รับอันตรายจากสารปนเปื้อนดังกล่าวนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ